คืนผวาบ้านพักริมทะเลจอระยองเหตุการณ์ที่จะเล่านี้เกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อเทศกาลหยุดยาวเข้าพรรษาที่ผ่านมาได้มีโอกาสนัดเพื่อนฝูงไปเที่ยวกันที่ปกติแล้วเด็กคนนี้เจอผู้หญิงแล้วจะเรียกว่าสาวสาวตลอดเราก็ใจคอไม่ค่อยดีแล้วพอไปถึงสักก็เจอลุงยามที่เฝ้าอยู่เดินมาบอกเราว่าสระปิดหกโมงเย็นก่อนลุงยามเดินผ่านไปแกยกมือไหว้รอบสระทิ้งให้เรางวยงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเด็กๆเล่นน้ำที่สระเสร็จทุกคนก็กลับบ้านพักรีบกลับมาเตรียมอาหารเย็นกันตอนเดินกลับเราก็เดินผ่านบ้านหลังเดิมที่เด็กสองขวบร้องเรียกว่าสาวสาวขากลับเด็กก็ร้องเรียกอีกแล้วชี้เข้าไปในบ้านพวกเรางงงวยกันมากแต่ยังไม่พูดอะไรในระหว่างนั้นเราก็สังเกตบ้านพักอื่นๆว่าไม่ค่อยมีคนมาพักกันทั้งทั้งที่เป็นช่วงเทศกาลบวกกับสิ่งที่เจอเจอมาจึงอยากจะหาที่พักใหม่กันเพราะวังเวงมากแต่เนื่องจากเย็นแล้วคงหาที่พักไม่ได้เพราะเป็นช่วงหยุดยาวด้วยจึงตัดสินใจพักกันที่พักนี้จะมีบริการสั่งของพวกของกินน้ำแข็งของใช้ต่างๆซึ่งเราโทรไปสั่งประมาณสามรอบโดยใช้เบอร์คนละเบอร์โทรไปสั่งรอบสุดท้ายที่โทรไปสั่งได้ถามป้าคนขายว่ามีผู้ไหมป้าป้าถามสวนมาว่าบ้านสิบแปดใช่ไหมผมนี่ขนลุกสู้เลยครับเพราะป้าไม่น่าจะจำเราได้แม่นขนาดนี้ลูกค้าป้าก็น่าจะมีหลายหลังหึกหึกสุดท้ายป้าก็มาพร้อมผู้กำใหญ่พวกเราก็ไหว้กันเพื่อความสบายใจเพราะกลุ่มเรามีเด็กกลัวจะนอนไม่ได้และแปลกที่ตกดึกเราก็ตั้งวงกินเหล้ากันในบ้านห้องโถงใหญ่ช่วงระหว่างกินเหล้านั้นก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่ประตูหน้าบ้านตลอดแต่ไม่ได้เอะใจอะไรสักพักได้ยินเสียงเปิดน้ำดังสู้สู้จึงด่าเพื่อนไปว่าทำไมเข้าห้องน้ำแล้วไม่ปิดน้ำเพื่อนก็บอกไม่ได้เปิดเพื่อนอีกคนจึงเดินไปดูในห้องน้ำแล้ววิ่งออกมาบอกว่าไม่มีใครเปิดน้ำเสียงน้ำจากข้างนอกซึ่งบ้านพักจะมีฝักบัวล้างตัวที่เราขึ้นมาจากทะเลอยู่ติดกับห้องน้ำข้างในทุกคนจึงตัดสินใจเดินไปดูหน้าบ้านว่าใช่ไหมเปิดไปเจอฝนตกเบาๆซึ่งมันไม่ได้แรงเหมือนเสียงเปิดน้ำฝักบัวแน่ๆแล้วทุกคนก็กลับมานั่งกินกันต่อหลังจากกลับมานั่งกินก็มีเพื่อนบางคนที่เคยได้ยินประวัติมาเล่าเหตุการณ์ที่ได้ฟังกันมาว่าเคยมีเพื่อนอีกกลุ่มมาพักแต่อีกโซนหนึ่งเอาลูกเล็กๆมาด้วยพอตกดึกนอนไม่ได้ร้องไห้งอแงตลอดแต่พอพาขับรถวนรอบหมู่บ้านเด็กนอนหลับได้แต่พอจะกลับเข้าบ้านพักกลับนอนไม่ได้อีกเป็นแบบนี้ตลอดและบ้านฝั่งตรงข้ามก็เปิดไฟตลอดเหมือนมีคนอยู่แต่จริงๆแล้วไม่มีใครอยู่เลยสักพักก็ได้ยินเสียงเปิดประตูกระจกบานเลื่อนขอบอลูมิเนียมระหว่างห้องโถงกับห้องที่เรานั่งกินเหล้ากันอยู่ซึ่งปกติแล้วประตูแบบนี้ต้องใช้แรงในการเปิดพอสมควรในการเลื่อนประตู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ดีเลยรีบแยกย้ายกันเข้านอนแต่ใจหนึ่งก็อยากจะออกจากที่พักนี้แล้วซึ่งเวลาตีหนึ่งจะไปหาที่พักที่ไหนจึงข่มใจนอนกัน เราแยกย้ายกันนอนชั้นบนสองห้องนอนชั้นล่างสองห้องนอนอยู่กันครบทุกห้อง เรานอนข้างล่าง นอนไปได้สักพักได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลงมาชั้นล่าง และได้ยินเสียงปิดประตูกระจกบานเลื่อนดังลั่นซึ่งเรามั่นใจว่าประตูนั้นเราปิดก่อนเข้านอนแล้ว เราจึงลุกไปดูอย่างเร็ว ใจหนึ่งก็กลัว ใจหนึ่งก็อยากลุกแต่พอเปิดประตูไปดู กลับไม่เจอใครเลย หลังจากเจอเสียงหลอนๆเนื่องจากความเหนื่อยและเพลียแล้วทุกคนก็หลับไป พอเช้า ฝนตกหนักมากซึ่งเสียงฝนไม่เหมือนกับเสียงฝักน้ำบัวที่เราได้ยินกันและปลอบใจตัวเองว่าเป็นเสียงฝนอย่างเมื่อคืนเลย เราเลยประชุมกันว่าเมื่อคืนใครเจออะไรกันบ้าง เราเลยก็ถามเพื่อนที่อยู่ชั้นบนว่ามีใครลงมาข้างล่างไหม ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครกล้าลงมากหรอก คนที่อยู่ในห้องเราสามคนกลับบอกว่าได้ยินเสียงครบทุกคนส่วนห้องอื่นก็โดนเหมือนกันคือได้ยินเสียงก๊อกแก๊กตลอดคืนเราจึงรีบเก็บของแล้วกลับบ้านกันเลยอยากจะมาตั้งกระทู้ถามว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมกับที่พักแห่งนี้หรือเป็นอุปทานหมู่ช่วยแชร์ประสบการณ์หรือเหตุการณ์ที่เคยเจอกันหน่อยจ้าหลอนกันมากถ้าเป็นจริงก็อาจจะช่วยเตือนภัยคนอื่นให้ระวังในการจองบ้านพักในเน็ตให้เช็คประวัติกันดีๆจะได้ไม่เจอประสบการณ์ขนหัวลุกแบบเราแทนที่จะได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกลับต้องขวัญผวากันแทนสมาชิกหมายเลข สองเก้าหกเก้าศูนย์สี่สาม ติดตามอ่านเรื่องเล่าผีต่อได้ที่คลังหลอน